หากวันหนึ่งผมตัดสินใจเดินเข้าสู่สนามการเมือง ในฐานะผู้แทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สิ่งที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดคือการที่เรามีนักการเมืองที่ดี เป็นที่ภาคภูมิใจของพวกเราอย่างแท้จริง นักการเมืองที่ดีในมุมมองของผม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การมีนโยบายที่หวือหวา แต่มันเริ่มต้นจากรากฐานที่สำคัญ สาม ประการครับ ประการแรก เป็นผู้ที่เข้าถึงและเข้าใจอย่างแท้จริง เราต้องการนักการเมืองที่เท้าติดดิน ไม่ใช่คนที่เข้ามาเพียงแค่ช่วงหาเสียง แต่เป็นคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างและรับฟังปัญหาของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงปัญหาใหญ่ระดับโครงสร้าง นักการเมืองที่ดีต้องเป็นสะพานเชื่อมระหว่างชาวบ้าน หน่วยงานราชการ และไม่ใช่เพียงเป็นกำแพงที่ขวางกั้น ประการที่สอง ต้องเป็นผู้ที่โปร่งใสและรับผิดชอบต่อทุกการตัดสินใจ ความไว้วางใจคือหัวใจของการเมืองครับ เราอยากเห็นการบริหารงบประมาณที่ชัดเจน ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน การตัดสินใจทุกเรื่องต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของคนส่วนใหญ่ในพื้นที่ และพร้อมที่จะชี้แจงทุกข้อสงสัยอย่างจริงใจ หากเกิดข้อสงสัยต้องกล้าที่จะยอมรับและแก้ไข ไม่ใช่โยนความผิดให้ผู้อื่น ประการที่สามครับ ต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และพร้อมขับเคลื่อนอนาคต นักการเมืองในพื้นที่ที่ดีต้องไม่หยุดแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องมองไปข้างหน้าด้วย เราอยากเห็นผู้ที่กล้าคิดนอกกรอบ กล้านำนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาพื้นที่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา สาธารณสุข หรือการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ดังนั้นครับ ถ้าหากวันนั้นของผมมาถึง ผมจะไม่เพียงแต่มุ่งมั่นที่จะเป็นนักการเมืองที่ผมคาดหวัง แต่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนมาตรฐานใหม่ให้กับการเมืองไทย เพื่อให้คนรุ่นต่อไปเห็นว่า การเมืองที่ดีเริ่มต้นได้ที่บ้านของเรา เป้าหมายสูงสุดของผม คือเห็นนักการเมืองในพื้นที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีความสามารถ เป็นที่รักของประชาชนอย่างแท้จริง